David Ginola ตำนานนักเตะจอมพลิ้วที่คนฝรั่งเศสไม่ต้องการ ชิโนล่าเริ่มเส้นทางนักเตะกับตูลง U19 และย้ายไปลาซิ่งคลับปารีสในปี 1988 เขาย้ายไปแบรสในปี 1990 และถูก PSG ดึงตัวไปร่วมทีมในปี 1992 ใช้เวลาปรับตัวไม่นานก็ยึดตำแหน่งตัวจริงไป แต่แล้วในปี 1993 ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เป็นจุดเริ่มต้นให้ชิโนล่าต้องพาครอบครัวออกจากฝรั่งเศสไปในปี 1995 มันเป็นเกมที่ฝรั่งเศสเจอกับบัลแกเรีย โดยขอแค่เสมอ ฝรั่งเศสก็ได้ไปต่อทันที แต่ในช่วงท้ายเกม นักเตะที่ชอบครองบอลอย่างชิโนล่าดันเปิดบอลเลยข้ามหัวเอริกคาโตนาจนถูกผู้เล่นของบัลแกเรีย สวนกลับและเขี่ยฝรั่งเศสตกรอบไปแบบดื้อๆทำให้ชิโนล่าและครอบครัวกลายเป็นแพะรับบาปของชาติทันที ปัจจุบันชิโนล่าอายุ 56 ปี ลงสนามไปแล้วทั้งหมด 608 นัด ยิงไป 101 ประตู กับอีก 59 แอสซิสต์ทั้งในนามทีมชาติและสโมสร